สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์สาวๆชาวราศีพิจิกค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2562 ค่ะ เริ่มกันที่คนโสดเนาะ สาวๆพิจิก <laughs> จริงๆแล้วตอนนี้คุณเหมาะกับการเป็นโสดมากเลยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นโสดที่โคตรดีอ่ะ คือทั้งการงานหน้าที่การเงินนะคะ ดีมากๆ ในไพ่แบบทั้ง9เหรียญทั้ง Queen of Pentacles เข้ามา คือคุณมีความที่สวยๆเลิศๆโสดๆโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่น คือตอนนี้คุณมีความสุขกับการเป็นโสดมากๆนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาหนักมาก แล้วคุณก็รู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็คนที่ทำให้เราเจ็บปวดเนี่ย เขาก็ยังวนเวียนเข้ามาหาอยู่เนี่ยแหละ เขายังไม่ไปไหนหรอก แต่เหมือนกับว่าคุณก็เลือกที่จะโสดนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจกับการง้องอนอะไรของเขาเลย คุณรู้สึกว่าเนี่ย ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียว ฉันโคตรดี ฉันโคตรมีความสุขเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ออกไปเหอะ ออกไปจากชีวิตฉันเถอะ ฉันขออยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่แบบ ไม่มีใครเลย ไม่ได้มีอดีต ไม่ได้มีคนรักเก่าที่ไม่ดีเนี่ย ปูมองว่าในเดือนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิก ก็ยังโสดอยู่ แต่คุณจะไม่ได้โสดสนิท เพราะมีผู้ชายที่เขาเรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อเลยนะ เข้ามาหาคุณ เขาเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังกับใคร เขาอาจจะมาหาคุณเพราะหลงเสน่ห์ทางเซ็กก็ได้ หรือว่าเข้ามาเพราะว่าต้องการอะไรบางอย่างจากคุณนี่แหละทีเนี้ยคุณก็ฉลาด คุณรู้ทันเขา คุณก็เลยได้แต่คุยไปเล่นๆ ไม่ได้จริงจัง หรือไม่คุณก็แบบไม่คุยเลย เป็นการปิดประตู แต่ในเดือนนี้ มีความรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นเดือนที่เรียกว่าขอหมกมุ่นอยู่กับตัวเองนะคะ หมกมุ่นอยู่กับความรู้สึก ความนึกคิด หรือเยียวยาจากอดีต แล้วมันจะดีขึ้นมากๆในเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะว่าการได้ไพ่10ดาบกับ4ดาบเข้ามา แล้วก็ได้ไพ่9ดาบเนี่ย ปูมีความรู้สึกว่าลึกๆแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของความเจ็บปวด เรื่องของการสูญเสีย ความเครียด ความหวาดระแวง ความขี้หึง ความคิดมาก เรื่องของการถูกนอกใจ คำโกหก คือคุณมันเจอมาหนักมากในอดีตนะคะ พอมาถึงในเดือนนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ฉันอยู่เป็นโสดฉันก็สบายดี ฉันไม่ขอ แตะในเรื่องของความรักอีกแล้ว รู้สึกเอียนความรัก รู้สึกเหม็นความรัก ผะอืดผะอมในเรื่องของความรัก ยิ่งเจอคนไม่จริงใจมาเนี่ย คุณยิ่งปิดประตูตายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับสาวๆ ชาวราศีพิจิกในเดือน เมษายน สรุปสั้นๆได้ว่า คุณเลือกที่จะเป็นโสดและภูมิใจที่จะเป็นโสดและมีความสุขมากๆกับการเป็นโสดค่ะ นะคะ การได้ไพ่ romantic feeling อ่ะ จริงๆแล้วปูมองว่าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรัก คุณอาจจะรู้สึกด้วยตัวของคุณเอง ภาวะของคุณเองก็ได้ เพราะว่าคุณได้ไพ่9เหรียญเข้ามาแล้วได้ไพ่ The World ได้ไพ่ Temperance มันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าคุณรู้สึกเติมเต็ม คุณรู้สึกถึงความสุขโดยตัวคุณเอง ความสุขจากเนื้อแท้ ความสบายใจอย่างที่แบบ คุณสมควรที่จะได้รับมันนะคะ มันจะบอกว่ายังไงดี มันเป็นความสุขที่ว่ามันมาเติมเต็มคุณหลังจากที่แบบก่อนหน้านี้คุณเจอเรื่องแย่ๆมามากอ่ะ พอมาในเดือนนี้ปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากๆนะคะ มีความรู้ มีความฉลาด มีการที่แบบอยู่กับตัวเอง มีการที่ได้ตรึกตรองนะคะ มีความแบบ เขาเรียกว่าสบายใจจริงๆ ปูมองเห็นแต่ความสบายใจของสาวโสดนะคะ แล้วคุณไม่ได้เดือดร้อนเลยกับการที่จะต้องมีคู่ มากันที่คนมีคู่ค่ะ สาวๆพิจิกค่ะ ไม่ต่างกันกับคนโสดนะคะ เนาะ คุณอาจจะจับได้ว่าเขาโกหกคุณ เขามีมือที่สาม เขานอกใจคุณนะคะ แล้วมันทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ แล้วมันเกิดการที่ว่าเขาเองก็ไม่ได้ยินดียินร้ายกับการแก้ปัญหาตรงนี้ เขาก็ยังไม่เลือกใคร มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังนะคะ แล้วก็มันยังมีเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน มีเรื่องของการโกหกการเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มันทำให้คุณเครียด แต่ในภาวะของความเครียดนั้นน่ะ คุณก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณเลือกที่จะเป็นโสด คุณขอโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง คุณขอโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน ซึ่งการได้ไพ่9เหรียญขึ้นมาถึง2ใบเนี่ย ปูมองว่าคุณแบบโอเคแล้วแหละ คุณ ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้นะ เอาจริงๆ คือคุณจะมีความรู้สึกแบบว่าฉันมีเงินแล้ว เพราะฉะนั้น ความรักฉันก็ไม่ต้องการ ตัวเธอก็ไม่ต้องการ เธอจะไปแบบที่ไหนเธอก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ แต่ว่าปูมองแล้วเนี่ยว่าเขาก็ไม่ไปไหนหรอก เขาก็ยังรักคุณหลงคุณอยู่ คุณก็ยังเป็นหนึ่งในผู้หญิงของเขาที่เขาจะต้องแบบวนเวียนกลับมาหา แล้วก็มาเจรจามาพูดคุยกัน ยังมีความรักมีเยื่อใยให้กันอยู่อะค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่ามีความสบายใจตรงนี้เกิดขึ้นไหม ในเดือนนี้ปูจะมองว่า ความรักอะสามเศร้ามันยังอยู่ มันยังไม่ไปไหน มันยังมีการคาราคาซังกันเกิดขึ้นนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณก็คิดได้แล้วแหละนะคะ ว่าคุณจะต้องทำยังไง มันจะมีการคิด การตรึกตรอง การวิเคราะห์แล้ว คือคุณจะรู้เท่าทันจิตของตัวเอง รู้เท่าทันความต้องการของตัวเอง แล้วคุณก็จะมีความสุขตามอัตภาพที่มันเกิดขึ้น คุณยอมใจ เขาเรียกว่าคุณยินยอมพร้อมใจที่จะ มีความสุข ใน สถานการณ์นี้นะคะ ซึ่งมันก็ไปได้สองสถานการณ์ว่า 1 คุณตัดเขาออกจากชีวิต คุณเลิกแล้ว แล้วคุณอยู่กับตัวเองเหมือนสาวโสดนะคะ กับ 2 คุณพอใจในสถานการณ์ที่มีเรา 2-3 คนแบบนี้ แล้วก็ โอเค ขอแค่แบบมีเวลาเจอกันบ้าง ให้เวลากันบ้าง ใส่ใจกันบ้าง คุณก็ยินยอมที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนราศีกันก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มี อายุเยอะกว่าเรา มีความรัก มีความอบอุ่น มีความหวังดีให้กับเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การได้ไพ่เดอะฟูลหัวกลับเนี่ย ปูก็ยังมองว่าเขาก็ยังไม่รู้จักพอนะ เขายังมองในเรื่องของความ คือเขาไม่ได้จริงจังในเรื่องของความรักมากอะค่ะ เขาอาจจะแบบ ยังไม่คิดที่จะหยุดอยู่กับใครก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ยังไม่เลือกใครสักคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ปูมองแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาวโสดหรือคนมีคู่อะ คุณจะมีความสุข ในทางที่คุณเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณจะมีความสบายใจเกิดขึ้น มีความสุขตามอัตภาพ มีความสุขสบายใจ มีการเติมเต็มความรู้สึกของตัวเอง ปูก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนค่ะ จะไม่มีการตัดสินกันเนาะ แล้วก็สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ที่จบเร็วเพราะว่ามันดีอยู่แล้วอะ <laughs> ความรู้สึกปูนะ คือไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันที่คุณเจออะไรอยู่ในช่วงปลายเดือนเมษาเป็นต้นไปเนี่ย ปูมองว่ามันจะแบบโอเคขึ้นแหละ มันจะมีการคลี่คลายสถานการณ์ มันอาจจะมีการที่แบบ เราคิดอะไรบางอย่างได้แล้วเราเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นแบบมีความสุขแบบสบายใจ ไม่ว่าคุณจะเลือกอยู่จุดไหน คุณจะสบายใจอะค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงกับคุณก็ได้ ไม่ตรงกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ที่ poochiona ได้ค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกมีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ